สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่สวนข้าวโพดสัตว์ เหมือนเดิมจ้า ตอนค่ำๆ พามาชมบรรยากาศสวนข้าวโพดจ้าเด้อ ตะเว็นตกดินแล้วค่ะพู้น ตะเว็นตกดินแล้ว ตอนนี้กำลังเป็นดอกเด้อจ้า มีฝักนำนิดหน่อย บรรยากาศ อันนี้ปลูกหญ้าให้วัวกับสปริงเกอร์ รดน้ำหญ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนเย็น